สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเอกสารน่าสนใจฉบับหนึ่งกันนะครับ เป็นเรื่องมาตรฐานกำหนดตำแหน่งของเอ่อเจ้าพนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ ที่เขาทำงานกันในอปท หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็คือพวกเทศบาล อบต อะไรแบบนั้น ที่ดูแลพื้นที่เราๆท่านๆนี่แหละครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เอกสารตัวนี้เนี่ยมันจะบอกรายละเอียดเลยว่า คนที่ทำตำแหน่งนี้ เออจริง ๆ แล้วเขาต้องทำอะไร หน้าที่รับผิดชอบมีอะไรบ้าง คุณสมบัติทักษะ คือเหมือนเป็นพิมพ์เขียวของตำแหน่งนี้เลยค่ะ
ครับผม เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากทำความเข้าใจให้ชัดๆ ไปเลยว่า บทบาทของเขานี่มันสำคัญยังไง กับการขับเคลื่อนท่องเที่ยวในชุมชน ในท้องถิ่นของเรานะครับ เอาหลักมาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า ตำแหน่งนี้เขาจัดอยู่ในประเภททั่วไปนะครับ สายงานก็คือปฏิบัติงานส่งเสริมการท่องเที่ยว
ค่ะ ที่น่าสนใจคือมันไม่ได้มีแค่ระดับเดียวนะคะ แต่ว่ามีเส้นทางให้เติบโตได้ เริ่มจากระดับปฏิบัติงาน พอมีประสบการณ์ เชี่ยวชาญขึ้นก็ขยับเป็นชำนาญงาน แล้วก็สูงสุดคืออาวุโสค่ะ
อ๋อ มีหลายระดับ
ใช่ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ายิ่งระดับสูงขึ้น ความรับผิดชอบก็จะซับซ้อนขึ้น ต้องใช้ความสามารถมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นหัวใจหลักจริง ๆ ของงานนี้คืออะไรครับ
หลักๆ เลยนะคะ ก็คือการลงมือทำเรื่องส่งเสริมเผยแพร่การท่องเที่ยวในพื้นที่อปทนั้นๆ ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงต้องคอยเอ่อควบคุมดูแลด้วยนะคะ พวกบริการธุรกิจท่องเที่ยว ให้มันเป็นไปตามมาตรฐาน ไม่ใช่แค่โปรโมทอย่างเดียว
อ๋อ ครับครับ คือต้องทั้งส่งเสริมทั้งกำกับดูแลไปพร้อม ๆ กัน แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็ยังต้องให้คำแนะนำเผยแพร่ข้อมูลพวกแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ กิจกรรมต่างๆ และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือการประสานงานค่ะ ต้องคุยกับหน่วยงานอื่นเยอะมาก ทั้งรัฐ เอกชน หรือแม้แต่คนในชุมชนเอง เพื่อให้งานท่องเที่ยวมันเดินหน้าไปได้แบบเออเป็นระบบนะคะ
เข้าใจครับ ทีนี้ลองมาดูให้ชัดขึ้นในแต่ละระดับบ้างดีกว่าครับ เริ่มที่ระดับปฏิบัติงานเลย ระดับเริ่มต้นเนี่ยบทบาทจะเน้นไปทางไหนครับ
ระดับนี้นี่เรียกว่าเป็นเหมือนหน่วยหน้าเลยค่ะ เน้นลงมือทำจริง ๆ เลย เช่น ออกไปเผยแพร่ข้อมูล จัดกิจกรรมทำพวกสื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่อะไรแบบนี้ค่ะ
เหมือนเป็นคนให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยวโดยตรงเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ อาจจะต้องทำหน้าที่คล้ายๆเอ่อมัคคุเทศก์เบื้องต้นด้วยซ้ำไป ช่วยจัดโปรแกรมทัวร์อำนวยความสะดวกต่างๆ แล้วก็ยังต้องช่วยเก็บข้อมูลทำสถิติทำรายงานเบื้องต้น เกี่ยวกับสถานการณ์ท่องเที่ยว แล้วก็ที่สำคัญคือช่วยควบคุมดูแลพวกธุรกิจนำเที่ยว มัคคุเทศก์ให้เขาทำตามกฎระเบียบค่ะ
โหฟังดูงานเยอะครบเครื่องเหมือนกันนะครับสำหรับระดับเริ่มต้น แล้วพอเก่งขึ้นมีประสบการณ์ ขยับไปเป็นระดับชำนาญงานกับอาวุโสนี่บทบาทเปลี่ยนไปเยอะไหมครับ
เปลี่ยนไปพอสมควรเลยค่ะ จากที่เคยเป็นหน่วยหน้าก็อาจจะขยับมาเป็นเหมือนเออแม่ทัพหรือฝ่ายวางแผนมากขึ้น จะเน้นใช้ประสบการณ์ความเชี่ยวชาญ มากำกับดูแลมาตรวจสอบการทำงานของน้องๆในทีม วางแผนโครงการ ประเมินผลหรือว่าให้คำปรึกษาในเรื่องที่มันซับซ้อนยากๆที่ระดับปฏิบัติงานอาจจะเอ่อยังแก้ไม่ได้
อ๋อ แสดงว่าต้องมองภาพกว้างขึ้นเยอะเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วพอเป็นระดับอาวุโสเนี่ยอาจจะต้องทำงานเชิงวิชาการมากขึ้นด้วยนะคะ เช่น ไปศึกษา ค้นคว้า หรือทำวิจัยเล็กๆ เพื่อพัฒนางานท่องเที่ยวในพื้นที่ หรือแม้กระทั่งเป็นวิทยากรไปฝึกอบรมให้คนอื่นได้เลยค่ะ
ฟังดูเป็นเส้นทางที่ต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเลยนะครับเนี่ยคำถามต่อมาก็คือแล้วใครล่ะครับที่จะเข้ามาทำหน้าที่สำคัญนี้ได้ เอกสารระบุคุณสมบัติไว้ยังไงบ้างครับ
ถ้าดูที่คุณสมบัติเริ่มต้นเลยนะคะ เขาต้องการคนที่จบ ปวท หรือ ปวส หรือเทียบเท่าค่ะ ก็คือวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิคกับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในสาขาที่เกี่ยวข้องค่ะ
สาขาที่เกี่ยวข้องนี่กว้างไหมครับ มีอะไรบ้างพอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะ เพราะงานท่องเที่ยวเนี่ยมันต้องใช้ความรู้หลายด้านเหมือนกัน เช่น บัญชี การตลาด เลขานุการ คอมพิวเตอร์ ภาษาต่างประเทศ การโรงแรม การท่องเที่ยว บริหารธุรกิจ การเงิน หรือสาขาอื่น ๆ ที่ทางหน่วยงานกลาง อย่างกจกช หรือกอบต เขารับรองว่าเอ่อเหมาะสมค่ะ
ครับผม แล้วถ้าจะไต่ระดับไปเป็นชำนาญงานอาวุโสล่ะครับ นอกเหนือจากความเก่งแล้วต้องมีอะไรอีก
อันนั้นต้องมีชั่วโมงบินค่ะ คือประสบการณ์ทำงานในสายงานนี้หรือที่เกี่ยวข้อง ตามระยะเวลาที่เขากำหนดไว้ค่ะ เช่น ถ้าเริ่มจาก ปวท หรือ ปวส อาจจะต้องมีประสบการณ์สัก หก ปีเพื่อขึ้นชำนาญงาน หรือ แปด ปีเพื่อขึ้นอาวุโส แต่รายละเอียดตรงนี้อาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะคะ ต้องดูตามประกาศณเวลานั้นๆ ค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนครับ นอกเหนือจากวุฒิกับประสบการณ์แล้ว ความรู้ความสามารถทักษะเฉพาะทางล่ะครับ มีอะไรที่เขาเน้นเป็นพิเศษไหม
มีแน่นอนค่ะ ก็ต้องมีความรู้ในงานที่ทำ อย่างเรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี่ก็ต้องเข้าใจ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ได้ ต้องมีความรู้รอบตัว เรื่องเหตุการณ์ปัจจุบัน การเมือง เศรษฐกิจ สังคม แล้วก็ต้องรู้กฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
ครับ แล้วทักษะล่ะครับ
ทักษะพื้นฐานเลยนะคะ ก็อย่างการใช้คอมพิวเตอร์ การประสานงาน การจัดการข้อมูลพวกนี้จำเป็นอยู่แล้ว ส่วนสมรรถนะหรือคุณลักษณะที่ต้องการ ก็เช่นการมุ่งผลสัมฤทธิ์ คือทำงานให้เสร็จให้ได้ผลดี การบริการที่ดี ความเข้าใจองค์กร เข้าใจระบบงาน มีจริยธรรม แล้วก็ทำงานเป็นทีมได้ค่ะ
ผมเห็นมีสมรรถนะเฉพาะที่น่าสนใจด้วยนะครับ เช่น เอ่อความเข้าใจพื้นที่และการเมืองท้องถิ่น อันนี้สำคัญมากในอปทแน่ ๆ แล้วก็มีอีกอันคือศิลปะการโน้มน้าวจูงใจ ทำไมทักษะนี้ถึงถูกระบุไว้ชัดเจนเลยครับ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ที่ต้องมีทักษะนี้ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยต้องดีลกับคนเยอะมากๆค่ะ ทั้งชาวบ้านในชุมชน ผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหาร บริษัทนำเที่ยว นักท่องเที่ยว หรือแม้แต่หน่วยงานอื่น ๆ ทีนี้การจะผลักดันโครงการอะไรสักอย่าง หรือจะแก้ปัญหาอะไรสักอย่างเนี่ย มันมักจะต้องมีการพูดคุยเจรจาต่อรอง การโน้มน้าวให้คนเห็นด้วย ให้เขาร่วมมือด้วยเนี่ยเลยสำคัญมากๆค่ะ ถ้าพูดไม่เป็นนี่เอ่องานอาจจะไม่เดินได้เลยนะคะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ต้องใช้ทักษะการสื่อสาร การเจรจาต่อรองสูงมาก สรุปแล้วเจ้าพนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวนี่ บทบาทหลากหลายจริง ๆ นะครับ เป็นทั้งคนทำ พี อาร์ คนประสานงาน คนคุมกฎ และก็เป็นที่ปรึกษาด้วย เพื่อให้การท่องเที่ยวท้องถิ่นมันเดินหน้าไปได้จริง ๆ
ใช่เลยค่ะ เป็นตำแหน่งที่ต้องใช้ทั้งความรู้ ทักษะ และที่สำคัญมาก ๆ คือความเข้าใจในพื้นที่อย่างลึกซึ้งจริง ๆ ค่ะ แต่สิ่งที่เราอาจจะเก็บไปคิดต่อกันได้ ก็น่าสนใจนะคะว่า ในโลกความเป็นจริงนะคะ เจ้าหน้าที่เหล่านี้เขาจะสร้างสมดุลได้ยังไง ระหว่างการที่เราต้องดันการท่องเที่ยว ให้มันสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจ กับการที่ต้องคอยเบรกหรือควบคุม เพื่อรักษาทรัพยากร รักษาวัฒนธรรมในพื้นที่ ให้อยู่ได้อย่างยั่งยืน อันนี้น่าคิดค่ะ
เป็นโจทย์ที่ท้าทายและน่าสนใจมากจริง ๆ ครับสำหรับการเจาะลึกเอกสารมาตรฐานกำหนดตำแหน่งเจ้าพนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวในวันนี้ ก็ได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ